ครับพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ การแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยวันนี้นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคและผมนายประเสริฐจันทร์ทองเลขาธิการพรรคครับ สืบเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาที พรรคเพื่อไทยได้มีการหารือพบปะกับพรรคก้าวไกล นะครับณ อาคารที่ทำการของพรรคเพื่อไทย ใช้เวลาหารือกันร่วมสองชั่วโมง นะครับ แล้วก็การหารือได้แล้วเสร็จนะครับหลังจากนั้นแล้ว พรรคเพื่อไทยเองได้แจ้ง ผลการหารือแล้วก็ข้อสรุปต่างๆโดยใช้โทรศัพท์ นะครับไปยังพรรคร่วม แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเดิมแปดพรรคนะครับถึงแนวทางของพรรคเพื่อไทย ในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ครับ ในรายละเอียดผมอยากจะขอเรียนเชิญหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้เป็นผู้ชี้แจง ในประเด็นดังกล่าวนะครับเชิญ ท่านหัวหน้าครับ
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่ เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตที่จะอ่าน คำแถลงข่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อ ความเข้าใจอันดีต่อกันในการที่พรรคเพื่อไทยเองในฐานะที่ได้รับมอบภารกิจ ให้เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ เริ่มต้นใหม่ ร่วมผ่าทางตัน หาทางออกให้ประเทศ เนื่องจากการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย ได้จับมือร่วมกับพรรคการเมืองอีกหกพรรค รวมเสียงได้สามร้อยสิบสองเสียง เพื่อจัดตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำ และเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งแปดพรรคมีข้อสรุปภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีความเห็นอย่างชัดเจนจากพรรคเพื่อไทย ยึดมั่นในการมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ และไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล ไม่สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาได้ โดยมีเพียง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงจากที่ต้องการถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้สนับสนุนพรรคก้าวไกลอย่างเต็มความสามารถ ทั้งการอภิปรายและยกมือสนับสนุน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง แต่เนื่องจากปรากฏเงื่อนไขของพรรคการเมืองอื่นๆ และสมาชิกวุฒิสภา ไม่ยอมรับนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกล โดยพรรคก้าวไกลรับทราบท่าทีเหล่านี้ แต่ยืนยันไม่ปรับเปลี่ยนนโยบาย จึงเป็นการแน่ชัดว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล จะไม่สามารถผ่านการลงมติเห็นชอบจากรัฐสภาให้ดำรงตำแหน่งได้ ดังนั้นที่ประชุมแปดพรรคร่วม จึงมีมติส่งมอบภารกิจแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพรรคเพื่อไทย โดยเห็นชอบแนวทางให้พรรคเพื่อไทย หาเสียงสนับสนุนทั้งจากทางพรรคการเมืองนอกกลุ่มพรรคร่วมเดิม และสมาชิกวุฒิสภาได้ เมื่อได้รับมอบหมายภารกิจ พรรคเพื่อไทยจึงเดินหน้าเพื่อหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมจากทั้งสมาชิกวุฒิสภา และจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยการเชิญหลายพรรคการเมืองเข้าหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นณที่ทำการพรรคเพื่อไทย และส่งตัวแทนรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกวุฒิสภา ทั้งเป็นกลุ่มและรายบุคคล พบว่านโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังคงเป็นเงื่อนไขหลัก ขณะที่บางพรรคและบางคนแสดงเจตนาอย่างชัดแจ้งว่าจะไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกลในทุกกรณี ในสถานการณ์เช่นนี้ พรรคเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล ขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมใหม่ เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสิน ขอยืนยันชัดเจนว่าเราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวม
รวบรวมเสียง
พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสม และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน และยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชน ในภารกิจที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เราจะผลักดันการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ และก่อให้เกิดวิกฤต วิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศ โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ โดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรก ให้มีการทำประชามติ และจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาล จะคืนอำนาจ ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สอง นโยบายที่พรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมได้นำเสนอต่อพี่น้องประชาชน ซึ่งมีความคิดเห็นสอดคล้องกัน อาทิ กฎหมายสมรสเท่าเทียม กฎหมายสุราก้าวหน้า การปฏิรูประบบราชการ ตำรวจ กองทัพ และกระบวนการยุติธรรม เปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจ ผลักดันการกระจายอำนาจ ทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณ ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรม เป็นต้น ในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาล พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะผลักดันร่วมกับพรรคร่วม เพื่อให้นโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนดำเนินการได้ ประสบผลสำเร็จ พรรคเพื่อไทย ขอแสดงความจริงใจต่อเพื่อนมิตรทุกพรรคการเมือง และสมาชิกวุฒิสภา รวมทั้งพี่น้องประชาชนว่า นี่คือแนวทางที่จะรักษาสถาบันสำคัญของชาติ ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ และช่วยผลักดันความต้องการของประชาชน ภายใต้ข้อจำกัดและเส้นทางที่ยากลำบากนี้ไว้ให้ได้ เพื่อให้ภารกิจนำพาประเทศพ้นวิกฤต สร้างสรรค์ประชาธิปไตย แก้ไขความขัดแย้ง คืบหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญ ปลดพันธนาการจากกลไกที่ไม่ปกติ ให้คืนสู่ความปกติ และใช้ประสบการณ์ และความสามารถของบุคลากรของพรรคเพื่อไทย เร่งแก้วิกฤตทางเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยเร็ว ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งเป็นกติกาสูงสุดจากอำนาจของประชาชน จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน พรรคเพื่อไทย สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณครับ
ครับช่วงนี้มีคำถาม
พรรคพรรคร่วมใหม่ที่พูดถึงนะฮะมีพรรคไหนบ้างฮะที่เพื่อไทยได้คุยไว้
เชิญครับ
และการโหวตวันที่สี่ฮะจากที่แถลงเมื่อกี้เหมือนมีนโยบายที่พรรคก้าวไกลอยากผลักดันอยู่ด้วยฮะพรรคก้าวไกลจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยด้วยไหมฮะที่คุยกันวันนี้ครับ
เอาสองคำถามนะ คำถามแรก เรื่องของ เอาโหวตวันที่สี่ก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องโหวตวันที่สี่เนี่ย เราเองได้พูดคุยกับพรรคก้าวไกลนะครับ ภายใต้ข้อตกลงและเห็นพ้องต้องกันว่า เป็นเอกสิทธิ์นะครับของพรรคก้าวไกลที่จะลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทย ขึ้นกับ เอกสิทธิ์ของสสแต่ละท่านหรือมติของพรรคก้าวไกลก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราได้พูดคุยไว้นะครับ อีกคำถามหนึ่ง
พรรคร่วมใหม่ที่ที่หมอพูดเมื่อกี้มีพรรคไหนบ้างฮะที่ confirm มากับเราแล้วครับ
สำหรับเรื่องของพรรคร่วมใหม่นี่ต้องขออนุญาตนะครับจะมีข่าวให้กับพี่ๆน้องๆน่าจะภายในพรุ่งนี้ครับ
แล้วทางสวครับ ทางสวเราได้ประสานว่าถ้าเป็นแบบนี้สวจะโหวตให้เราไหมฮะวันที่สี่
ถามว่าสวจะโหวตให้เราไหมนะครับ ด้วย ข่าวที่เราแถลงวันนี้นะครับ และแนวทางที่ชัดเจนในการที่เราแสดงเจตนารมณ์ต่อ ข้อกังวลนะครับของสวหรือแม้กระทั่งสสหลายพรรคการเมืองเนี่ย เรามั่นใจว่า ภายใต้เงื่อนไขที่แถลงไปก็น่าจะเป็นข้อมูลประกอบกับการตัดสินใจของสวนะครับที่เขาเคยมีเงื่อนไขเดิมๆไว้เนี่ย เราพยายามลดเงื่อนไขเหล่านั้นทั้งหมดนะครับ ก็น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้สวลงมาให้ความเห็นชอบกับเราได้นะครับ
พี่หมอครับพรรคร่วมใหม่เนี่ยจะมีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐด้วยไหมครับ
รอพรุ่งนี้ครับ
เสียงที่บอกว่าพอดี พอดีนี่เท่าไหร่คะที่ที่ที่กำหนดไว้อะค่ะเสียง ของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ ที่บอกว่า ในเสียงที่พอเหมาะอะค่ะ ที่เราตั้งไว้เท่าไหร่
พ้นครึ่งพ้นครึ่ง
เดี๋ยวพี่อ้วนตอบครับ
ก็ <coughs> ก็เกินครึ่งนะครับสามารถบริหาร <coughs> สามารถบริหารประเทศได้ ก็ขณะนี้เรากำลังทำงานอยู่นะครับกำลังทำงานอยู่ คาดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะสามารถ แถลงผลการจัดแถลงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยท่านรอดูพรุ่งนี้ได้เลย ส่วนวันเวลาและสถานที่เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง
ตอนที่เราตอนที่เพื่อไทย นั่งคุยกับก้าวไกลเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ตอนที่บอกเลิกกันเนี่ยคือก้าวไกลเขา ต้องขออนุญาตใช้คำว่าบอกเลิกเพราะว่าคือก่อนหน้านั้นก็มองเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยคือก้าวไกลเขาเขาฟังรับฟังเหตุผล ที่เพื่อไทยได้ได้อธิบายในช่วงระยะเวลาที่เกิดขึ้นไหมคะ
ครับสำหรับบรรยากาศการพูดคุยเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะครับเราเองประชุมเริ่มประชุม เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าใช้เวลาพอสมควร
สี่สิบห้า
บรรยากาศพูดคุยเป็นไปด้วยดีครับก้าวไกลเขาก็รับฟังด้วยดีนะครับเขาก็ยืนยันว่าเขาเองเนี่ยต้องการความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยเรา จริงอยู่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเรื่องของการนัดหมายความเข้าใจต่างๆนะครับซึ่งเป็นการสื่อสารภายในของแต่ละพรรคไป อันนั้นเราก็ทำความเข้าใจกัน
ก็
โดยสรุปนะครับ มันไม่ใช่เป็นการบอกเลิก ไม่อยากจะใช้ศัพท์ทั่วไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับแต่เป็น สิ่งที่มีความจำเป็นจริงๆที่เราต้องชี้ถึง เหตุและผลในการที่จะ ต้องแยกมาจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลนะครับ
ก็ผมเรียนอีกนิดหนึ่งนะครับ <coughs> จริงๆเราได้พยายามชี้แจง ในประเด็นที่สมาชิกของพรรคก้าวไกล ได้ได้เรียกหรือได้ได้แถลงเกี่ยวกับว่า เราเหมือนกับดึงเวลาจนถึงนาทีสุดท้าย แล้วก็ทำให้เกิดปัญหานะครับจะ เอ่อเหมือนกับหลอกให้พรรคก้าวไกลโหวตให้เราแล้วก็ ไม่ดำเนินการไปตามที่มันตรงไปตรงมาเนี่ย เราก็ได้เรียนชี้แจงกับพรรคก้าวไกลแล้วว่าที่เราช้าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราดึงเวลา เราได้รับการ ร้องขอ จากแกนนำพรรคก้าวไกลให้เรารอจนถึงห้าทุ่มของคืนวันที่สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ช้าเนี่ยช้าจากการที่มีการหารือมา เรารอจนถึงเที่ยงคืนไม่มีการติดต่อกลับมานะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเราก็เริ่มดำเนินการตามกระบวนการของเราถือว่าการตกลงเจรจามันไม่ยุติ เพราะฉะนั้นในการคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราได้คุยกับพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่องมาตลอดแต่อาจจะเป็นปัญหาการสื่อสารภายในที่ แกนนำสำคัญได้พูดคุยกับเรากับสิ่งที่สมาชิกออกมาต่อว่าต่อขานหรือหรือกล่าวหาเรา ตรงนี้เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ถือสาอะไรแต่คิดว่าเขาต้องควรเข้าใจแล้วก็ชี้แจงตรงนี้ด้วยแล้วเราได้ชี้แจงกับตัวแทนเข้าไปว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เกิดจากเราดึงเกมทั้งหมดการประชุมแปดพรรคร่วมก็ดีการประชุมหลายๆเรื่องก็ดีเนี่ยที่มันดีเลย์ไปหรือพูดความชัดเจนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราถูกร้องขอให้รอจนถึงห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแล้วเราก็รอถึงเที่ยงคืนก็ไม่มีการติดต่อวันที่หนึ่งเราจึงเริ่มดำเนินการตามกระบวนการของเราแล้วก็วันนี้ก็ได้เป็นการข้อยุติทำตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับเพราะนั้นได้แถลงชี้แจงกับพรรคก้าวไกลตามที่หัวหน้าได้พูดไปแล้วแล้วก็ได้โทรศัพท์ เรียนชี้แจงกับเจ็ดอีกหกพรรคร่วม นะครับทั้งหมดว่าเราจำเป็นต้องต้องเลือกทางเดินที่จะ เอ่อเสนอ การจัดตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อให้มันสามารถคลี่คลายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้
หกพรรคนี่คือมีทุกพรรคเลยไหมคะว่าพร้อมที่จะไปกับพรรคเพื่อไทยหรือว่ามีบางพรรคยังต้องรอ
เราเราชี้แจงครับเราชี้แจงแค่ว่าเราเราจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็สำหรับการจะเกิดขึ้นใหม่หรือยังไงก็เป็นกระบวนการที่ต้องคุยกันนะครับไม่ได้หมายความว่าจะดึงหกพรรคหรือไม่ดึงหกพรรคไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ผม
ก็ตอนนี้ทั้งแปดพรรคก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะผมขออนุญาตเสริมกรณีแปดพรรคนะฮะ เพิ่นว่าเดิมเนี่ยเข้าใจว่าหลายฝ่ายคงจะเฝ้ามองว่าเราจะเรียกประชุมแปดพรรคหรือไม่นะครับ ครั้งนี้เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาแล้วก็สถานการณ์ เพื่อไทยจึงได้ตัดสินใจเนี่ยได้โทรศัพท์ ไปพบ ไปหาเลขาธิการพรรคทุกพรรค นะครับโดยมีสาระสำคัญดังนี้นะครับที่เราได้แจ้งไป เราได้แจ้งแต่ละพรรคร่วมแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเดิม นะครับ ในประเด็นหลักๆประมาณสามประเด็นด้วยกันนะครับเรื่องแรก พรรคเพื่อไทยได้แจ้ง ถึงเหตุผลและความจำเป็น ในการจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วม รัฐบาลในการจัดตั้งครั้งนี้นะครับเราได้ชี้แจงในรายละเอียดถึงความเป็นมาและการทำงานต่างๆที่พรรคได้ทำไป นะครับ เรื่องที่สองที่เราได้แจ้งพรรคร่วมนะครับ ก็คือเป็นกรณีที่ ในกรณีพรรคร่วมอื่น นะครับจะตัดสินใจอย่างไรนะครับว่าจะ ร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วม นะครับอย่างไรนั้นขอให้เป็นดุลพินิจของแต่ละพรรค นะครับถ้าเห็นว่าแนวทางที่เพื่อไทยได้ นำเสนอไปเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้พรรคเพื่อไทยก็มีความยินดี นะครับที่จะ ร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ สุดท้ายนะครับในการประเด็นคำถามที่มีหลายฝ่ายบอกว่าเรื่องการโหวตของก้าวไกลเนี่ย ว่าจะโหวตช่วยเพื่อไทยหรือไม่ช่วยอย่างไรเนี่ย เราได้แจ้งไปยังพรรคร่วมบอกว่าแจ้งเพื่อทราบว่าในเรื่องนี้เนี่ย นะครับเป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไม่อาจที่จะไป จะไปแสดงความคิดเห็นอย่างไรได้นะครับเนื่องจากว่าก้าวไกลเขาอาจจะมีมติหรือไม่มีมติอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องนี้ก็ก็เป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับ และเรียนเพิ่มเติมว่า ตามที่ท่านหัวหน้าได้พูดเมื่อสักครู่ในวันพรุ่งนี้ นะครับวันที่สาม เข้าใจว่าประมาณช่วงบ่ายนะครับเราจะมีแถลงการอย่างเป็นทางการ ในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับสถานที่วันเวลาสถานที่เดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งครับผมเพิ่มเติมเท่านี้ครับ
ตอนนี้หกพรรคที่ที่เราโทรไปแจ้งอะค่ะเขาตอบรับกลับมาไหมคะว่าเขาจะยังทำงานร่วมกับเราหรือเปล่า
บางพรรคตอบรับมานะครับบางพรรคก็ยังยังไม่มีท่าทีนะครับ บางพรรคตอบรับมาแล้วครับ
พรรคไหนบ้างคะที่ตอบรับมา
ขอขอรอดูพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะแจ้ง
มั่นใจไหมคะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วจะประสบความสำเร็จในการที่จะนำรัฐบาลไปได้
ถามว่ามั่นใจไหมกรณีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จะทำหน้าที่เป็นรัฐบาล นะครับนำพาประเทศชาติบ้านเมืองให้ ให้ รอดพ้นหรือแก้ปัญหาต่างๆไปได้สองเรื่องหลักนะครับเรื่องแรกสุดเนี่ยเราเอาขั้นตอนการ เลือกนายกรัฐมนตรีก่อนในรัฐสภานะครับ ขั้นตอนนี้เรามั่นใจว่าเราน่าจะประสบผลสำเร็จนะครับน่าจะได้รับเสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงในขณะนี้เนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในนามของพรรคเพื่อไทย หลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาจัดตั้งรัฐบาล จริงอยู่ครับด้วยสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันมีข้อจำกัดมากในการที่จะรวบรวมเสียงให้ได้มากพอ ตามที่เราต้องการรัฐบาลที่มีความเข้มแข็งก็น่าจะเกินสามร้อยเสียงขึ้นไป สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบเนี่ยนะน่าจะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งที่สุดนะครับแต่ว่าภายใต้ข้อจำกัดเนี่ยเรามี มีข้อจำกัดตรงนี้ก็จะพยายามหาเสียงสนับสนุนให้ได้มากที่สุดนะครับบนพื้นฐานของ การทำงานที่เราเชื่อว่านโยบายที่เรานำเสนอนะครับ และพฤติการพฤติกรรมความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการนะครับ ประกอบกับพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เขามีหน้าที่ที่ตรวจสอบเราเนี่ยถ้าอยู่ในกติกาที่เขาเห็นว่าเราทำงานจริงนะครับอย่างที่เราเขียนไปเนี่ย ผมเชื่อว่าเราสามารถทำงานให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้นะครับสามารถแก้ปัญหาที่เป็นวิกฤตต่างๆได้
ครับ โอเคนะครับ
เดี๋ยวท่านท่านท่านเลขานิดนึง <coughs> ผมผมอยากเรียนสรุปให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งครับว่าการตกลงกันครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล ไม่ใช่การเกลี่ยเสียทางการเมือง เราต่างคนต่างจะทำหน้าที่ ยืนยันได้ว่าข้อแรกเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งครั้งนี้ จะไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในการจัดตั้งด้วย อันที่สองนะครับ การการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับการเรื่องนโยบายต่างๆนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ไม่ว่าจะเสนอโดยพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายรัฐบาล ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เรายินดีที่จะผลักดันด้วย ไม่ได้คิดว่าเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วจะต้องยืนอยู่ตรงข้ามกันเสมอ ส่วนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพรรคเพื่อไทยขณะนี้ก็คือเรายืนยันว่าเราไม่สนับสนุนกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ เรื่องที่สามก็คือว่าพรรคเพื่อไทยนะครับก็จะทำหน้าที่ในการที่จะใช้ประสบการณ์ความสามารถของเราในการแก้วิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตทางการเมืองทั้งหมดให้เกิดขึ้นเพราะเราประเมินว่านี่คือปัญหาเร่งด่วนที่ต้องเริ่มดำเนินการแล้วการจัดตั้งรัฐบาลที่แล้วเสร็จเราจะดำเนินการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจและทางการเมืองทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เข้าสู่ระบบปกติทั้งหมดนี่คือสาระสำคัญของการที่เราดำเนินการมาทั้งหมดและก็จะจัดการเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลในข้างหน้าในวันพรุ่งนี้นะครับ
คำถามหนึ่งค่ะอยากได้ยินจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอะค่ะว่าจากกระแสข่าวที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลจะไม่มีสองลุงร่วมเนี่ยตกลงตรงนี้เนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคะ
ข้อเท็จจริงรอฟังพรุ่งนี้เลยครับเราเตรียมไว้ทั้งหมดนะครับ
ที่ยังตอบไม่ได้วันนี้ก็คือว่ายังไม่แน่ใจใช่ไหม
เราตอบพรุ่งนี้แน่นอนครับ
ก็คือไม่ได้ปิดประตูใช่ไหมคะ
ไม่ผิดอะไรนะฮะ
ไม่ได้ปิดประตูสองลุงใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้รู้ครับพรุ่งนี้รู้โดยมารยาท
เดี๋ยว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 ผมจะหลงคำถามเดี๋ยวผมจะหลงคำถามเดี๋ยวไปเขียนผิดอีก
หมายถึงว่าคำถามที่หนึ่งคำถามแรกก็คือว่าจากกระแสข่าวที่บอกว่า
รอฟังพรุ่งนี้โอเคคำถามหนึ่งตอบละรอฟังพรุ่งนี้ชัดเจนแน่นอน
คำถามที่สองก็คือว่านั่นหมายความว่ายังไม่แน่ใจใช่ไหมคะยังไม่ปิดประตูสองลุงใช่ไหมคะถึงตอบตอบวันนี้ไม่ได้
ปิดประตูหมายถึงเอามาร่วม
ใช่ค่ะ
รอฟังพรุ่งนี้เลยครับรอฟังพรุ่งนี้ฮะ
ทางสวครับเรียกร้องว่าอยากให้คุณเศรษฐาเนี่ยไปแสดงวิสัยทัศน์ด้วยเนี่ยทางพรรคมองเรื่องนี้ยังไงมีการเตรียมตัวไงบ้างจำเป็นต้องไปแสดงวิสัยทัศน์ที่สภาด้วยไหมครับ
เรื่องแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยด้วยความเคารพจริงๆเราเขียนไว้เฉพาะเรื่องของการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานนะครับข้อบังคับ และตัวรัฐธรรมนูญเองตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการเลือกนายกนี้ไม่ได้เขียนไว้นะครับสังเกตทุกครั้งจะไม่มีนะครับมีครั้งนี้ที่ที่ทางผู้เสนอชื่อนะครับเขามีความประสงค์อยากจะแสดงวิสัยทัศน์นะครับอันนี้ก็ขึ้นกับความเหมาะสมแต่ละครั้งพรุ่งนี้เนี่ยกรณีของคุณเศรษฐานี่เขาไม่ได้เป็นสสนะครับเป็นแคนดิเดตนายกเราก็เห็นว่า คุณเศรษฐา เท่าที่ปรึกษาหารือกันนะครับ เขาจริงๆเขาพร้อมที่จะตอบทุกคำถามนะครับพร้อมที่จะแสดงในสิ่งที่ทุกคนมีข้อสงสัย แต่ว่าด้วยความที่อาจจะไม่สะดวกนะครับ แล้วก็เข้าไปในสภาเนี่ยมันอาจจะมีประเด็น ที่เป็นประเด็นอื่นๆที่เราคาดการคาดคิดไม่ถึงนะครับท่านเองก็อยากจะขอว่า จะไม่ขออนุญาตเข้าไปแต่ทีมงาน คนที่เป็นผู้แทนราษฎรนะครับกรณีมีพาดพิง ในฐานะที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเนี่ย เราก็พร้อมที่จะเอาข้อมูลต่างๆนำเสนอและชี้แจงกับที่ประชุมได้นะครับแนวทางจะเป็นอย่างนั้นครับ
โอเค
คุณหมอครับในการพูดคุยก้าวไกลในวันนี้ครับ หลังจากได้ข้อยุติร่วมกันแล้วพรรคก้าวไกลได้แสดงความเป็นห่วงหรือว่าฝากอะไรเป็นพิเศษ ไหมครับ
ไม่แสดงความเป็นห่วงอะไรครับ
ไม่มี
ไม่แสดงความเป็นห่วงอะไรก็มีข้อสอบถามเรื่องของ รายละเอียดเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับ
แล้วมีเงื่อนไขที่จะยกมือโหวตร่วมเอ่อยกมือโหวตในวันที่สี่ไหมคะก้าวไกลมีการเสนอเงื่อนไข
ไม่มีครับเราเองไม่ได้ร้องขอ ต้องเน้นเลยครับเราเองก็ไม่ได้ร้องขอเราก็รักษามารยาทพอสมควรนะครับ นะครับ
มันก็มี
ก็ยัง
ส่วนเอกสิทธิ์ของแต่ละสสแต่ละคนก็แล้วแต่นะครับ
อ่ะมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเสียงของก้าวไกล ที่เขามีอยู่เนี่ยมันอาจจะ งดออกเสียงหมดเลย เพื่อไทยเตรียมแผนรับ รองรับยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรครับเรายืนยันไปแล้วครับว่าเขาโหวตก็ได้ไม่โหวตก็ได้
ไม่ต้องรองรับใดๆครับ
แสดงว่า
เราดำเนินการตามที่เรากำลังจัดการอยู่
หมายถึงว่าเพื่อไทยก็มีมีเสียงมามาแทน อ่าสำรองก้าวไกลร้อย
วันที่สี่เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นอย่างไร
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะว่าเกินสามร้อยเจ็ดสิบหก
วันที่สี่ครับดูผลวันที่สี่เลย
ตอนนี้มั่นใจ
มั่นใจครับ
มั่นใจอันนี้ผมตอบแทนได้เลย
นี่เป็นทางออกนี่เป็น
มั่นใจครับ
ตอน
ทางออกที่ที่เราเลือกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เพื่อไทยเริ่มโทรหาประสานพรรคต่างๆแล้วใช่ไหมครับณตอนนี้
ณตอนนี้ท่านเลขานั่งอยู่ตรงนี้อยู่ฮะ
ครับก็ วันนี้แกนนำเราจะทำงาน ต่อนะครับ
หลังหลังจากลงตรงนี้
แล้วก็ ครับ
ภูมิใจไทยเขามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีทุกพรรคครับตอนนี้ไม่มีการคุยเรื่องเงื่อนไขใดๆ
แต่ว่าได้ได้ได้เปิดได้เปิด
เป้าหมายเราคือต้องได้นายกรัฐมนตรีก่อน
ได้ได้เปิดแย้มแย้มไปกับภูมิใจไทยบ้างแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่แย้มหรอกครับขณะนี้เราคือตั้งนายกรัฐมนตรีให้ได้แล้วก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องการ การจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรเพราะทุกคนรู้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้คือการจัดตั้งรัฐบาลที่จะแก้วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจและวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น
โหวตนายก
ไม่ใช่มาตกลงกันว่าจะรักษาประโยชน์อย่างไรหรือ แบ่งเค้กกันยังไงไม่ใช่เลยครับ
โหวตนายกวันที่สี่เนี่ยครับเพื่อไทยคาดว่าจะจบภายในรอบเดียวไหมครับ
ค่ะ
ถามว่าจะจบภายในรอบเดียวหรือวันเดียวไหมนะครับ ขณะนี้เนี่ยผมเองมีความมั่นใจว่าจบในวันวันเดียวนะครับ แล้วก็ได้นายกครับ ไม่ใช่จบแล้วไม่ได้นะ จบแล้วได้
ได้นายกคนที่ สามสิบ แน่นอน
ครับ โอเคนะครับ
พี่หมอคะ จะตอบคำถามค่ะภาพของรัฐบาลที่จะออกมาในวันพรุ่งนี้ เราเตรียมพร้อมจะตอบคำตอบให้สังคมแล้วใช่ไหมคะไม่ว่าจะออก
เราต้องพร้อมครับเราต้องพร้อมก็ยินดีฮะที่จะตอบกับสังคมทุกอย่าง รอให้ภาพพวกนี้ออกก่อนครับ
เป็นไปโดยธรรมชาติและทุกอย่างก็มีเหตุผลและก็สามารถมีคำตอบได้
มีการพูดคุยกับพรรคประชาธิปัตย์บ้างหรือยังคะ
พรุ่งนี้ทราบครับ
ครับโอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ